พร้อมละครั้งพ้องพ้องเสียงแยงเสียงละครั้งดังไกลอย่าได้ลาลาลาจงห่างเหินย่างจะเอิ้นตั้งเจ้าพวกผู้บ่าวสาวสียามเฮานี้ไกลกันอังมโนนั้นไว้ไกลกันนอกเข้านี่เวลามีลำสางไปให้ไปนาให้เห็นหน้าน้องเด้ออายอย่าสิลืมมือใดฟ้ามืดครึ้มย่านฝนนำห้ำกระดอนให้หาขอมามัดแก่ฝนเพราะมันอยู่ให้ปรับปรุงงานสร้างขยันทำด่วนที แขนหมอลำสุยอดที่วันละ3-4 ครั้งเอาหน่อยได้ห่างเมื่อ ส่วนว่าไก่เด่นละได้เหินห่างเข้าจำเป็นถือว่าเว้นมาพบจอบกันเข้าหน่อยแฟนคนพ่อยมาจ้องมองสายตาอ้ายบ่อินอ้ายก็ยังจม น้องก็ยังจมยิ้มนำไปยังขึ้น ว่าเท่านั้นกราบลาลงสู่พื้นลาหลวงพ่อผู้ทรงศีลอย่าได้มีเวรกรรมบาดหาลำเครื่องห่างขอประทานพรให้ลานลำสากลตอนนี้ลานลำอยู่ห่างบุญอยู่และทรงนำ
อ้วน
ทั้งวงลำวงห่างขอลาเบิดตลอด
โยกมานอนพักนอนแน่เถอะ
ไฟซองสปอร์ตไลท์ระดับโลกทองสีอย่าได้มีวันเก่าใจดีอยู่คือเก่าพอจะท่าใจบอกให้เราแม่จะท่าใจบอกให้เรายามมีงานข้างหน้าลานหน่อยสิซอยลำผู้เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกันตีเงินทั้งทุกหลานที่ขอลามือลามือเจ้าคืนเมื่อบ้านเห็นกันแล้วเห็นกันมันลำบากยากเด้นอยากที่หอดเจ้ายามที่ได้ทางนี้พวกพี่น้องอยู่พี่ให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกสิ่งใดอย่ามาก่อน
อืม เก่งเสียงคือยาย
ไม่รู้ไอเดนอยู่อ่ะ
ต้องเจ้าหน้าที่ขอลาไป
เนี่ย
หืม
ไม่รู้ไอเดนนภาอยู่ป่ะ
ก่อน แดดกำลังอ่อนๆตกขา
ลูกไอเดนเราอยู่ไส
ไม่ใส่
สีก็โยนโยน
ลูกลูกอันผีเด่นนภาไปไส
มันง่วง
บ่ ยุ่งหยา
อ๋อ
ไม่เห็น
โอ้กูถกเป็นญาติเนี่ย
มาถูกไปเดี๋ยว
ถกเป็นญาติคนเด้อ
ยุ่งหยาเบิดทั้งสอง
อืม
มาผู้หนึ่งเอาเมียแล้ว
โอ้
หาว่า
อืมอืม
นี่หา
โอ้ย
เดือนห้อง
ท่านท้าก็จะได้สูบยาละบัด
อาจงเรา
เดี๋ยวมาหัวกันดิ
ผมจะนอนนี่พ่อเนาะ มาเสียใจตั้งแต่บ้านต่างบ้าน ผมนี่เขานี่อยากโยนบ้านโน้นบ้านเข้าใจกันเด้ บ้ากันดีก็ บ้านตั้งบ้าน เออมาขาดก่อน
ลามาจงเอา จงไปฟังทำนอง ขอลาไปก่อนก่อนที่ลากเสียงไปเลย
ลำได้ยังไม่ถึง
แดดกำลังอ่อน
พ่อไห้น้ำเนี่ยกำลังน้ำกัน วันรุ่นก็ไปจ้างอีก
ๆรับตีนไก่น่องไก่
แม่สตาสตากับน้ำตาได้ควักหมอลำ
ไหนล่ะ เขาคือเจ้าของอยู่ที่ไหน
พอได้เช่น
เขาคือเจ้าของอยู่
เรื่องโอนโอนมันตัวหนังสือ มันได้
มัน
มันแค่กว้างโพดเว้ยมันบ่ตอน บ่ทัดบ่กระชับ
เก็บเงาหมด
ก็จังปากโลดก็ยังปากกว้างๆวางเวียงวนเวียง
ได้ช่องนี้เว้ย ได้ช่องนี้ อันล้ำมันเป็นน้ำเป็น
ต้องพิจารณาเนาะเนาะ
ยังอีก
ยังมีเรื่องน้องได้
เสียงดีอยู่เสียงใหญ่เสียงกว้างดีไหม
ได้ครับ เสียงอยู่
อืม ผมจังหวะบอล
แต่ว่ามันสอบนำ เขาไป
ผมยังว่าบ่คือยายแล้ว มันเริ่มหน่อยเนาะ อีบ่โดนหรอกนะ
คือมันจัดตัวนั้นนะมันจัด
อีบ่โดน
แล้วก็พอที่หานาฬิกา
แต่ว่าเขามันว่านาฬิกา ถึงไปหานาฬิกานาฬิกานาฬิกาบุญนาฬิกา
ค่อย นาฬิกาคอยเฮียงเขาเล่น
อันนี้นั่งตัวหนังสือนี้นะปลา ล่ำล่ำหลอด
บ่หน่อยเลย
พวกเขาต้องแปดสองเนี่ย มันคือมูต้องแปดสอง
ฮะ ฮะ
ตายเอาจะมีหน้าหัวเบิดมือ